พันธกิจโรงเรียนผู้สูงอายุ ส่งเสริมให้ผู้สูงอายุมีสุขภาพชีวิตที่ดี มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีสุขภาพจิตเข้มแข็ง ดำรงชีวิตอยู่ได้โดยไม่เป็นภาระของผู้อื่น วิสัยทัศน์ โรงเรียนผู้สูงอายุ ประชากรของไทยกำลังก้าวไปเป็นสังคมที่มีผู้สูงอายุจำนวนมากขึ้น ผู้สูงอายุเป็นวัยของผู้ที่มีร่างกายและจิตใจเริ่มถดถอย หากปล่อยให้ร่างกายและจิตใจเป็นไปตามวัย โดยไม่มีการกระตุ้นให้ถดถอยอย่างต่อเนื่อง จนกลายเป็นภาระของผู้อื่น การนำผู้สูงอายุมาเรียนรู้แนวทางการดูแลสุขภาพ จะทำให้ผู้สูงอายุเข้าใจและตระหนักถึงการดูแลสุขภาพของตน นอกจากนั้นได้มีโอกาสมาพบกันในมวลผู้สูงอายุด้วยกัน จะสร้างความแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน และยังสร้างแรงกระตุ้นให้มองเห็นคุณค่าของการดำรงชีวิตอยู่อย่างมีคุณภาพ ทำให้โอกาสที่จะเป็นภาระของผู้อื่นลดน้อยลง